ณ บัดนี้ ได้เวลานั่งสมาธิภาวนาฟังธรรม ให้พากันนั่งขัดสมาธิเพชร เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือขวาวางทับมือซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา นึกภาวนาพุทโธรวมจิตใจเข้ามาภายใน การที่พระพุทธเจ้าสอนให้เรานั่งสมาธิภาวนานี้ เป็นการแสดงความองอาจกล้าหาญ เพื่อจะต่อสู้กิเลสในหัวใจของเราให้ได้ กิเลสความโกรธ กิเลสความโลภ กิเลสความหลง สามกองเท่านี้แหละ แต่ว่ามันพาให้คนเราและสัตว์โลกทั้งหลาย มาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพในชาตินี้ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าไม่มีการปฏิบัติบูชาภาวนาทำใจให้สงบแล้ว ก็ออกไม่ได้ ไม่มีทางออก มันวนอยู่ หลงอยู่ ถ้าจิตใจนี่แหละเรานึกบริกรรมภาวนาบทใดบทหนึ่ง อย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เอาอนาปาลมหายใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว แม้เราทุกคนก็ กำหนดอนาปาลมหายใจได้เหมือนกัน เพราะว่าคนเราทุกคนก็มีลมหายใจ อยู่ด้วยกันทั้งนั้น นึกลมหายใจเข้าหายใจออกก็เหมือนพุทโธ หรือฟังธรรมอยู่ระวังจิตใจเราไม่ให้ไปที่อื่น ได้ยินฟังธรรมอยู่ตลอดกาลก็เหมือนพุทโธ นึกพุทโธหรือนึกอุบายใดก็ตามเจริญอุบายใดก็ตาม ให้มันแน่วแน่มั่นคงในดวงใจของเรา เอาจริงๆทีเดียว เมื่อตั้งใจทำจริงๆแล้ว ท่านว่าสงครามภายใน สงครามภายในสู้กับกิเลสในหัวใจ ยิ่งกว่าสงครามภายนอก สงครามภายนอกของรัฐบาลของท้าวพญามหากษัตริย์แม้ชนะแล้วก็กลับแพ้ได้ แต่สงครามภายในสงครามกิเลสนี้ ผู้ใดภาวนาเอาจนได้ชัยชนะ ได้ชัยชนะเรื่อยไป ไม่กลับแพ้อีก ดูพระพุทธเจ้าของเรา พระองค์ไม่กลับมาแพ้อีก ได้ชัยชนะแล้วกำชัยชนะแล้วเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่กลับมาหลงอีกเหมือนก่อนๆ พระสงฆ์สาวกผู้สดับรับฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านไปภาวนาทำความเพียรละกิเลส จนเลิกได้ละได้แล้ว ท่านก็ไม่กลับมาอีก เรียกว่าพ้นไปพ้นทุกข์ไป ไม่กลับมาเกิดอีกมาแก่อีกมาเจ็บอีกมาตายอีกมาพลัดพรากจากสัตว์และสังขารอีก เป็นดวงจิตดวงใจที่มีอิสระเสรี ไม่ขึ้นกับกิเลสที่ไหน เรียกว่าอยู่เหนือโลกโลกุตตรธรรมธรรมเหนือโลก แต่ว่าบุคคลใดจะเอาชนะได้หรือไม่ได้นั้นมันขึ้นกับความภาคความเพียรความพยายามขึ้นกับจิตใจของผู้นั้นแหละ ถ้าผู้นั้นไม่อาศัยความประมาทมัวเมา ตั้งอกตั้งใจภาวนา เดินจงกรมภาวนานั่งสมาธิภาวนา นั่งแบบไหน เวลาใดก็ให้ภาวนาเรื่อยไป จนกระทั่งสติปัญญารู้เท่าทัน เกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาจหาญขึ้นมาในดวงใจ จนละ จิตใจที่ มัวเมาไปตามอำนาจกิเลสได้ กิเลสราคะโทสะโมหะไม่อยู่ในใจได้ ในใจเรียกว่าใจมีมรรคมีผล ใจมีความภาคความเพียรใจมีปัญญาใจมีความอดความทน ใจมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา น้ำใจมีสัจจะอธิษฐานประจำอยู่ภายใน ตั้งอกตั้งใจบริกรรมภาวนาบทใดข้อใดก็ตั้งใจประกอบกระทำเรื่อยไป การภาวนาปฏิบัติบูชาเพื่อเอาชนะกิเลสในหัวใจนั้น ต้องอาศัยความเพียร มีความเพียรตั้งลงไปเป็นพื้นฐาน ความเพียรของสาวกทั้งหลายนี้ไม่มากเหมือนความเพียรของพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า ความเพียรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เรียกว่าเพียรมาก นับเป็นอสงไขยอสงไขยสี่อสงไขยแสนมหากัปบ้าง จึงได้ตรัสรู้ แปดอสงไขยแสนมหากัปบ้างจึงได้ตรัสรู้ สิบหกอสงไขยแสนมหากัปบ้างจึงได้ตรัสรู้ ถึงกันนั้นพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ ท่านก็ยังมีความภาคความเพียรความพยายาม บำเพ็ญมาได้เป็นอสงไขยอสงไขย อันเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาอยู่ทุกวันนี้ ยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งครึ่งหนึ่งของท่าน ก็อย่ามาหมดความเพียรต้องตั้งความเพียรขึ้นมาบริกรรมทำใจให้สงบ ไม่ว่าอุบายธรรมใดๆถ้าหากว่าเราตั้งใจให้ดีแล้ว อุบายธรรมใดๆก็ สามารถ ให้ได้บรรลุมรรคผลได้ทั้งนั้น แต่นี่ความเพียรความหมั่นความขยันความตั้งอกตั้งใจของเราไม่เพียงพอ ยังไม่เพียงยังไม่พอยังไม่เต็ม เมื่อมันเรารู้สึกว่ายังไม่เพียงพอยังไม่เต็มจึงจำเป็นต้องมีวิธีการ นั่งสมาธิภาวนา หลับตาคือว่าไม่ต้องดูโลกภายนอก ดูโลกภายใน ดูโลกกองกระดูกของเราเอง ในตัวเรานี้เพิ่นว่าอัฐิกังกระดูกสามร้อยท่อนดูในกองกระดูกของตัวเอง จนเห็นแจ้งว่าเห็นคนก็เห็นกองกระดูกไปด้วย เห็นตัวของเราก็เห็นกองกระดูกทีเดียว จนความหลงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นของสวยของงามไม่มี เห็นโครงร่างกระดูก นอนก็เห็นกระดูกนอนยาวต่อกัน นั่งก็เห็นกระดูกนั่ง พูดก็เห็นกระดูกมันพูดกินเห็นกระดูกมันกิน เมื่อเห็นโครงกระดูกของตัวเอง ดีกว่าที่ไปเห็นโครงกระดูกผู้อื่น เพราะว่าทุกคน มีโครงกระดูกเป็นที่อยู่อาศัยของตนด้วยกันทั้งนั้น คนเราถ้าไม่มีกระดูกเป็นของแข็งแล้วเราจะมานั่งภาวนาไม่ได้ จะกองลงไปเหมือนเนื้อที่เขาขายในตลาดนั่นแหละ ที่เรานั่งนอนยืนเดินไปมาพูดจาปราศัยฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิภาวนาไหว้พระสวดมนต์ได้ เหล่านี้มันอาศัยกระดูก เป็นของแข็ง เป็นโครงล่าง กระดูกนี่แหละถ้าเราไม่มีความเพียรจริงๆก็กำหนดไม่ได้ คือไม่เห็นเราก็แล้วไป ไม่เห็นไม่ยอมเอามาคิดพิจารณาเอาจนให้เห็น กระดูกแข้งเป็นอย่างไรกระดูกขาเป็นอย่างไรกระดูกสะโพกกระดูกบั้นเอวกระดูกข้างกระดูกสันหลัง กระดูกแขนกระดูกมือกระดูกนิ้วมือ กระดูกคอกระดูกคางกระดูกกะโหลกศีรษะทุกอย่างนะให้ดูทีเดียว จนเห็นแจ้งในจิตใจเมื่อเห็นแจ้งในจิตใจโครงกระดูกที่พิจารณานี่แหละ ก็ถอนกิเลสราคะโทสะโมหะได้หมด เพราะว่าใครๆก็ตาม เมื่อมี โครงกระดูกอยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไรจะเที่ยงแท้แน่นอน มีชราความแก่มีพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มีมรณะความตายรอท่าอยู่ด้วยกันทุกคน ไม่มีใครวิเศษวิโสเกินความตายไปได้ ทีนี้ก่อนความตายที่จะมาถึงนี่แหละ จึงเป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคน จะต้องบำเพ็ญสมถกรรมฐาน ทำใจของตนให้สงบระงับให้จงได้ จะต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จึงจะสามารถทำจิตใจนี้ให้แจ้งสว่าง รู้แจ้งตามความเป็นจริง คือรูปนามกายใจคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายมันมี ความจริงอยู่ในตัวอย่างใดเราก็ดูตามความเป็นจริงนั้น จึงจะถอน ถอนความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนในรูปในนามในกายในจิต จนถอนออกไปว่าตัวเราโดยสมมติ ความจริงไม่ใช่ตัวเรา เมื่อเห็นว่าไม่ใช่ตัวเราจะไปยึดถือทำไม ก็ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมในโลกอันนี้มันปรุงแต่งกันขึ้นมาอย่างนี้ด้วยอวิชชาตัณหา เพราะตัวอวิชชาเป็นเหตุจึงได้มาปรุง ปั้นขึ้นมาเป็นตัวตนคนเรา จิตใจเรามาอาศัยอยู่ นี่ชั่วระยะชีวิตหนึ่ง อีกไม่นานภายในร้อยปีนี้เราก็จะต้องแตกดับตายไปรูปประขันนี้ แต่มันตายแต่รูปร่างกายจิตมันยังไม่ตาย จิตราคะยังละไม่ได้จิตโทสะยังละไม่ออกจิตโมหะยังละไม่หมด อันนี้ละจิตนี่แหละมันมาอีก มันหลงอยู่ในจิตมันก็มาเกิดอีกเกิดเป็นคนก็ทุกข์ในเรื่องของคน เกิดเป็นสัตว์ก็ทุกข์ในเรื่องของสัตว์เกิดเป็นเทวดาอินพรหมก็ทุกข์ในเรื่องเทวดาอินพรหม ไม่ว่าจะมีรูปนามกายใจอยู่ที่ไหนรูปทิพย์รูป ร่างมนุษย์ก็ตามมันก็กองทุกข์ทั้งนั้น เมื่อผู้มาภาวนาทำใจของตนให้สงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหว จึงจะถอนตัวทิฏฐิมานะต่างๆออกไปได้ จะถอนตัวโกของโกตัวข้าของข้าตัวเราของเราออกไปได้ ความจริงมันไม่ใช่ตัวเราแต่ว่าเพราะอวิชชาตัณหา มันเชื่อมสอนให้ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตน จึงได้มายึดถือเอา ถ้าจิตดวงนี้พินิจพิจารณาให้เห็นแจ้งว่า เมื่อเวลารูปร่างกายมันแตกดับตายแล้วเขาเผาไฟก็เป็นเถ้าเป็นถ่านไปมันไม่มีอะไรเหลือ เหลือแต่กระดูกกระดูกก็ไฟไหม้เหลือแต่ถ่านกระดูก เมื่อเหลือแต่ถ่านกระดูกมันจะไปไหนผลที่สุดมันก็เป็นดินถมลงในพื้นแผ่นดิน ทำไมจิตนี้จึงจะมาหลงยึดหลงถือว่าหน้าของกูขาขาตาของกูร่างกายของเรา บ้านเรือนเคหสถานเป็นตัวเราเป็นของเรา อันความจริงแล้วธาตุทั้งหลายมันประชุมกันเข้า ชั่วระยะหนึ่งเดี๋ยวก็แตกสลายไปเท่านั้นเอง ให้ภาวนาเพียรเพ่งดูให้เข้าใจ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้น กระทบมาทางตาทางหูทางจมูกลิ้นกายใจ ก็ให้นึกให้เจริญว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่เที่ยงอย่างนี้เองมันจึงเป็นอย่างนี้ มันมีความทุกข์อย่างนี้แหละมันทนอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่ากองทุกข์ก้อนทุกข์ เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยแก่ชราเราบอกไม่ให้มันเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ไม่ฟัง สิ่งที่มันไม่ฟังนี่แหละ ให้เข้าใจเสียเถิดว่ามันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะอวิชชาความไม่รู้นั่นเอง จึงเข้ามายึดมาถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเราทุกข์ทั้งหลายมันจึงได้บังเกิดมีขึ้น ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายมาเพียรเพ่งดู ด้วยวิริยะความเพียร จนเห็นแจ้งว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่มันมาประชุมกันอยู่ ชั่วระยะนี้อีกไม่นาน ภายในร้อยปีมันก็อยู่ไม่ได้ จำเป็นต้องแตกสลายตายไปเป็นธรรมดา สิ่งที่ไม่ตายนั่นก็คือดวงจิตนั่นเอง จิตใจคนเรามันไม่ได้ตาย ที่เราว่าคนตายคนนั้นตายไปแล้วมันตายแต่รูปร่างกายนี่ต่างหาก จิตมันยังไม่ตายยังคลายกิเลสราคะตัณหายังไม่ออกคลายกิเลสโทสะยังไม่ออกคลายกิเลสโมหะยังไม่ออก มันก็เกิดตายเกิดตายอย่างนี้แหละ เพราะจิตมันยึดอยู่ถืออยู่ ยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดตัวเรายึดของเราอยู่ จิตที่ยึดถือนี่แหละท่านว่าอุปทานความยึดถือในจิตในใจเป็นทุกข์ในโลก ถ้าไม่ยึดถืออย่างเดียวแล้วมันไม่มีทุกข์ท่านว่า คือเมื่อจิตไม่มายึดถือ ทุกข์ทั้งหลายมันก็ดับไป คือมันอยู่ที่ทุกข์มันไม่มาอยู่ที่ใจ ทีนี้เมื่อใจไม่รู้ล่ะใจมันยึดมันถืออยู่ภายในใจมันร้อนละอุอยู่ มันเลยเป็นทุกข์ในจิตในใจนั้น เมื่อมันทุกข์ในใจแล้วไปแก้ที่ไหนให้ใครแก้ให้ก็ไม่ได้ เราต้องแก้เองฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อท่านสอนให้เรานั่งสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธในใจ ก็รีบทำรีบปฏิบัติ เอาให้มันอยู่หมัดอยู่มือได้ เมื่อจิตใจสงบระงับอยู่มือได้ อะไรอะไรมันก็ได้หมด แต่ว่าถ้าจิตไม่สงบระงับไม่แน่วแน่เป็นดวงเดียวแล้ว ไม่มีทาง มันโกหกพกลมอยู่ตลอดเวลา พระพุทธองค์ท่านจึงให้ชื่อว่าสังขารมารกิเลสมารขันธมาร มารเหล่านี้นั้นมันคอยฆ่าคอยทำลายคุณงามความดีของผู้ปฏิบัติอยู่เสมอ ดูแต่เวลาเราจะนั่งสมาธิภาวนาเวลาเช้ามันก็ว่าเช้ามากเกินไปอย่าเพ้อนั่งเลย ตัวมารทั้งนั้น ถ้าสายมามันก็ว่าแดดออกหรือว่าร้อนนั่งภาวนาไม่ได้ นั่นแหละตัวมาร คือมันให้ผัดวันประกันพรุ่งอยู่เสมอไม่ให้รวมจิตรวมใจไม่ให้รวมกำลังเข้ามาตั้งภายในจิตใจได้ มันคอยโกหกพกลมผู้ภาวนาอยู่ทุกเวลา ทีนี้ถ้าผู้ตั้งอกตั้งใจได้ภาวนารวมจิตใจให้สงบตั้งมั่นลงไปได้แล้วจะเห็นทีเดียวว่ารอบตัวรอบกายวาจาจิตของเรานี่มารกิเลสมันยั่วยุให้เราลุ่มหลงมัวเมาตลอด เผลอเวลาใดมันก็หลง เวลานั้น เว้นเสียแต่ไม่เผลอ มีสติอยู่ในใจมีสมาธิอยู่ในใจมีปัญญาปัญญาอยู่ในใจ รวบรวมกำลังจิตใจนี้ให้มีพละกำลังความสามารถอาถรรพ์ ตัดทอนกิเลสตัณหามานะทิฏฐิให้มันเบาบางหมดสิ้นไปให้ได้ เมื่อจิตใจของพโยคาวจรเจ้าทั้งหลายตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ไม่ให้วันนั้นวันคืนผ่านพ้นไปเปล่าๆวันคืนเดือนปีที่ผ่านไปนี้ ให้ผ่านด้วยการนั่งภาวนาปฏิบัติบูชาทำความเพียรละกิเลส จึงให้ผ่านไปได้ ไม่ยอมให้อำนาจฝ่ายต่ำมาชักจูงจิตใจของเราให้ลุ่มหลงมัวเมา พุทโธพระพุทธเจ้าสอนว่าให้ระลึกอยู่เสมอ ระลึกได้ทุกลมหายใจเข้าออก แม้ตอนแรกๆมันจะไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสอย่างไรก็ตาม เราต้องนึกต้องเจริญเอาให้มันติดต่อนอเนื่อง เมื่อมันติดต่อนอเนื่องไปแล้วจิตมันก็ต้องเย็นสบาย ความกระวนกระวายไม่มีจิตก็ตั้งมั่นสงบระงับ เป็นดวงหนึ่งดวงเดียวลงไปในหัวใจนี้เอง เมื่อจิตมารวมมาสงบโยภายในดวงจิตดวงใจของเราได้ ไม่ว่ากลางวันกลางคืนไม่ว่ายืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ จิตใจภายในนี่ก็จะแจ้งใสสว่างกระจ่างแจ้ง มรรคผลนิพพานก็ไม่ไกลแหละแต่มันอยู่ในใกล้ๆในหัวใจนี้ มันไม่ได้อยู่ที่อื่น ถ้าเราไม่ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาไม่รวมจิตใจของตนให้สงบระงับแล้ว มันไกลคือมันคิดไปปรุงไปแต่งไปภายนอกมันก็เลยห่างไกลไป ไม่มารู้แจ้งรู้จริงอยู่ในกายวาจาจิตของตัวภายในนี้เรียกว่าหลงไหลทางนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์เตือนว่าไม่ว่าเราจะรู้เห็นอะไรก็ให้โอปนยิกธรรมน้อมเข้ามารวมเข้ามาเอามาเตือนใจของเราให้ได้ ความสุขความทุกข์ของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายมีตัวเราเป็นต้นอันใดเกิดมีขึ้น ท่านก็ให้เอามาตักเตือนสั่งสอนจิตใจของเราให้รับรู้รับเห็น ว่าเกิดมาแล้วย่อมมีความทุกข์อย่างนี้อย่างนี้เพราะความแก่ชราก็เป็นทุกข์ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นทุกข์ความตายก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ ทุกคนจะต้องเป็นไปอย่างนี้ แล้วทำไมเล่าเรายังจะไม่ตั้งอกตั้งใจนี่ไม่สมควรเลย เราทุกคนจะต้องตื่นขึ้นลุกขึ้น ยืนหยัดต่อสู้กิเลสในหัวใจให้ได้ คือถ้าเราสู้จริงๆตั้งใจทำจริงๆ มันก็เหมือนกับว่าคนสองคนใครมีกำลังแรงคนนั้นก็ได้ชัยชนะ ใครมีกำลังน้อยผู้นั้นก็พ่ายแพ้ไป การภาวนาทำความเพียรละกิเลสในใจของเราที่นึกพุทโธพุทโธอยู่นี่ก็เหมือนกัน ถ้าเวลาเราภาวนาตั้งใจนึกตั้งใจเจริญจริงๆไม่ยอมให้จิตใจนี้ ไปที่ไหนรู้ที่นี้ตั้งลงไปที่นี้ละที่นี้ปล่อยที่นี้วางที่นี้เอาให้มันจริงแจ้งลงไปในจิตใจที่นี้ เมื่อตั้งอกตั้งใจปรารภความเพียรภาวนาภายในจิตใจอย่างนี้อยู่ ไม่ให้พลั้งเผลอลุ่มหลงมัวเมา แล้วว่าทำให้ได้ตลอดกาล เมื่อทำได้ครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่สองก็ง่ายไปครั้งที่สามก็ง่ายเรื่อยไปแหละ ตอนแรกๆนี่แหละมันยากหน่อยคือว่ามันไม่รู้จักสู้กิเลสในหัวใจของตัวเอง สู้กิเลสในใจนี้มันต้องอยู่ที่การละการวาง การปล่อยการถอน ไม่ให้มันมายึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวรรณะ ไม่มีอะไรที่จะเป็นสาระแก่นสารในรูปนามกายใจตัวตนคนเหล่านี้
พากันรวบรวมกำลังจิตใจของตน ให้เข้ามาตั้งภายในสงบภายในเยือกเย็นสบายอยู่ภายในนี้ เมื่อใจเราเย็นสบายเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ในตัวในใจ จิตใจก็จะเย็นสบายความเล่าร้อนในใจจะค่อยหายไปโดยลำดับลำดับ และจิตใจต้องมีสติทุกเวลาเตือนใจของตนให้ได้ อย่าไปมัวหลับไหลอยู่จงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนา ยังจิตใจให้ผ่องใสสะอาดมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจ อันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เราจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น อุบายธรรมต่างๆที่กล่าวมานี้เมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้จดจำน้อมนำเข้าไปฝึกสอนใจของตนให้มีความสงบตั้งมั่นลงไปให้ได้ ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาทีริสนิจังวุธาปจายโน ยัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง